ใครสนใจ ไอ ดี LINE Rangers ราคาถูกๆคุ้มๆนะครับผมตอนนี้ผมเปิดเพจอยู่นะครับใครสนใจราคาแบบไหนอะไรยังไงก็ทักมาพูดคุยที่เพจผมได้นะครับหรือใครอยากขาย ไอ ดี ก็ทักมาได้นะครับก็ตอนนี้ผมก็รับฝากขาย ไอ ดี ด้วยนะครับก็ใครอยากให้ผม โปรโมทลง YouTube หรือโปรโมทอ่า ไอ ดี ให้ก็ทักมาที่เพจด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผม
ผม RGRangers นะครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาเปิดตัว ไอ ดี สี่ นะครับทุกคนนะก็คือ ไอ ดี นี้ เฮ้ย ไอ ดี สี่ เออ ไอ ดี สี่ เนี่ยเอ้ย เออ ไอ ดี สี่ ไอ ดี สี่ เออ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 ใช่ใช่ ก็ใครอยากแอดเพื่อนนะครับทุกคนก็ผมก็จะอ่าทิ้งแบบ ไอ ดี ไลน์ ไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับทุกคนสามารถกดดูได้นะครับทุกคนนะกดอ่ามันจะทุกคนดูคลิปวิดีโอใช่ปะกดเพิ่มเติมอ่ะมันก็จะมีขึ้นมารายละเอียดอะไรทั้ง เฟสบุ๊ค ผมแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ อ่าต่างๆ ไอ ดี ไหนทุกคนอยากแอด ไอ ดี ไหนก็แอดมาได้นะครับทุกคนนะก็รับเพื่อน อยู่นะครับทุกคนนะก็รับหลายๆ ไอ ดี เลยทุกคนนะ ก็ผมแปะไว้ประมาณ หกเจ็ด ไอ ดี นี่แหละมั้ง นี่ก็คือหน้าตาของ ไอ ดี สี่ ของผมนะครับทุกคนนะก็ ไอ ดี นี้ผมจะบอกก่อนนะครับว่า ไอ ดี นี้ผมไม่ได้ปั้นมาผมเพิ่งได้มาในแบบนี้เลยนะครับทุกคนนะ ก็น้องผมนะครับมันแบบมันเล่นมาแล้วมันแบบ มันบอกว่าพี่สานต่อผมหน่อยเพราะมันเลิกเล่นแล้วนะครับน้องผมเลิกเล่นแล้ว เพราะว่ามันแบบจะไปโฟกัสเรื่องเรียนแบบเต็มระบบเลยเพราะว่าแม่ <laughs> เพราะแม่มันไม่ให้เล่นแล้วนะครับทุกคนเพราะว่ามันแบบมันเล่นแล้วมันเอาตังค์มาเติมเกมแล้วอะไรหลายๆอย่างมันก็เลยมาฝากผมเล่นก่อนนะครับ และผมก็บอกว่าผมผมจะซื้อนะครับแต่เดี๋ยวขอมาเล่นดูก่อนสักเดือนนึงเผื่อมันอยากเผื่อมันยังจะกลับมาเล่นอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกันถือว่าเป็น ไอ ดี สี่ของผมนะครับทุกคนนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับทุกคน ก็ใครอยากแอดมาก็อ่าผมจะแปะไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับทุกคนหรือใครจะแอดมาทางเฟซเอ้ยทางเกมก็ได้นะครับทาง ไอ ดี เกมนะครับตรงนี้ก็เป็น ไอ ดี เกมนะ ห้าศูนย์หกศูนย์ ซี บี นะครับทุกคนศูนย์หนึ่งนะครับทุกคนนะก็วิธีแอดเพื่อนนะครับก็กดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับแอดในเกมนะ แล้วกดคำว่าเพิ่มนะครับทุกคนแล้วกดค้นหาแล้วก็ใส่ตามที่ผมแอดมาลงไปนะครับ นี่ผมก็จะผมก็จะรับตลอดนะครับทุกคนเนี่ยผมก็รับตลอดนะครับถ้าใครแอดมานะครับ ก็สามารถแอดมาได้นะครับ โอเคสำหรับเกียร์ ไอ ดี นี้โอเคเดี๋ยวตัวกับเกียร์อะไรหลายๆอย่างนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูเลย นะครับโอเค สำหรับเกียร์นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคนมีเกียร์ดาบของราชาจระเข้ที่ผมอยากซื้อเพราะว่ามันมีเกียร์ชิ้นนี้ไงเพราะว่าผมแบบ ผมชอบไงผมว่าจะซื้อเลยทุกคนเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวผมจะคุยลองคุยกับมันดูนะเพราะผมอยากได้มากครับทุกคน สำหรับเกียร์ชิ้นนี้เพราะว่าไม่มีดีไหนที่ผมเปิดได้เลยนะครับทุกคนใน ไอ ดี ของผมนะ แล้วก็จะมีเกียร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับเกียร์ช่องท้ายนะครับผมคลิปนี้ก็จะมาเปิดกาชาด้วยนะครับเปิดกาชาเกียร์ตามล่านะครับทุกคนเผื่อได้แบบธาตุนงธาตุน้ำอะไรมาเสริมธาตุ ถ้าได้ของธาตุน้ำมาคือแบบโอ้โหเล็มผมจะแบบเปิดโปรเลยอะเล็มผมอะผมบอกเลย แต่ผมอยากอ่า ผมอยากเอาไอเนี้ยอัพเอเลียนนะเพราะว่าผมชอบเอเลียนนะครับทุกคนผมแบบก็ดูหน้าดูจากหน้าปกไอช่องของผมก็รู้แล้วนะว่าผมชอบเอเลียนขนาดไหนนะครับทุกคนนะ แล้วก็มีไก่ทองไก่ทองก็เกียร์ไม่ได้สุดเท่าไหร่มีบาวล็อกบาวล็อกในเกียร์แบบโอ้โหเกียร์ฟรีเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีเกียร์กระดิ่ง ที่ไม่ใช่ฟรีเท่าไหร่ก็เกือบเกือบฟรี <laughs> แล้วก็เอมิเลียนะครับทุกคนนะเอมิเลียก็เกียร์ถือว่าโหดเลยขาดแค่ช่องหน้าครับทุกคนเอมิเลียนะ เดี๋ยวเดือนหน้าผมจะไม่เอา ruby เปิดนะครับก็จะเก็บไปเดือนสิงหาคมนะครับเพราะว่าจะไปเปิดเกียร์โจมตี skill โดนแน่นอนโอเคเดี๋ยวคลิปนี้เรามาเปิดเกียร์ชิ้นนี้กันก่อนเลยนะครับเกียร์ดอกไม้นะผมอยากได้มากเลย คือไม่มี ไอ ดี ไหนที่ผมเปิดได้เกียร์ช่อดอกไม้แปดดาวเลยครับทุกคนคือไม่มีจริงๆนะไม่มีเลยนะครับทุกคนเพราะแม่งแบบออกยากมากเลยครับทุกคนไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะทำไมมันออกยากขนาดนี้นะ โอเคเดี๋ยวขอรีตู้แป๊บนึง ไอดีนี้ก็ไม่ได้ม็อบด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราซัดกันเลยนะครับสองร้อย ruby นะ โอเค ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปตี พี พี ด้วยนะครับทุกคนนะสำหรับ อ่าไอดีนี้ก็ เดี๋ยวต้องเดี๋ยวขอไปดูก่อนว่ามันสร้างมานานหรือยังนะครับทุกคนนะเดี๋ยวต้องพาไปดูด้วยโอเคเดี๋ยวมาดูโอ้โหชิ้นแรกเสื้อคลุมยามค่ำนะครับห้าดาวนะครับทุกคนผมอยากให้เอาเกียร์ห้าดาวจากตู้นะครับผมเห็นพี่ทีเคแบบผมไปดูคลิปพี่ทีเคไงพี่ทีเคบอกว่าส่งคำขอให้เอาเกียร์ห้าดาวออกไปแล้วแต่ว่า รอเขาตัดสินเขาก็แบบ เหมือนมีเหตุผลของเขาแหละก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันโอ้โหดิไอ้ดิเกียร์นี้ถือว่าดีเลยทุกคนนะ เพิ่มพลังชีวิตนะครับทุกคนต้าน skill แล้วก็อัตราการหลบ skill ต่อไปโอ้โห ดาบ ต่อไป โอ้ยทุกคนเฮ้ยขอได้ไหมผมขอหน่อยเพื่อนอยากได้จริงๆไอ้ดีนี้แปดดาวโอ้โหหมดแล้วครับทุกคนโอเคหมดแล้ว โอ้โห เกลือจัดเลยครับทุกคน อืมมันมีตัวไหนที่ผมจะใส่ได้ไหมวะ อืมไม่มีอ่ะเพราะว่ามันถ้าใส่มันก็หนักแหละ รีไวก็ใส่ไม่ได้ครับรีไวใส่แล้วหนักแร่นะเฮ้ยมันมีเกียร์ เดี๋ยวขอดูเกียร์แต่ละตัวก่อน โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันครับทุกคน อืมไม่หรือว่าไกลทอง อืมวิเคราะห์ของผมกำลังวิเคราะห์อยู่เท่าไหร่โอเคโอเคโอเคไม่เปลี่ยนละกัน นะก็ผมมันจะเป็นแบบ damage จัดจ้านเลยนะทุกคนนะ ก็มีอะไรต้องดูอีกวะอ๋อว่าจะมาดูนี่ว่าจะดูว่าสร้างตั้งแต่ตอนไหนนะฮะดีนี้ก็ผมมองว่าน่าจะสร้างมานานแล้วนะ อืมน่าจะเป็นปีได้แล้วมั้งไอดีนี้ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าอูสร้างได้เก้าเดือนเท่านั้นนะครับทุกคน เฮ้ยถือว่าไอดีถือว่าเร็วมากนะครับทุกคนถือว่าเร็วมากใช่ปะวะ อืมเดี๋ยวต้องไปนับ เขาเน่ะเขาน่าจะสร้างตั้งแต่โคโลโบเอมิเลียนะ อืม เราต้องไปดูก่อนว่าเอมิเลียมันกี่เดือนแล้วนะทุกคน หนึ่งเอ่อเดี๋ยวขอดูก่อน หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเออโอเคโอเคเก้าเดือนไอ้นี้เก้าเดือนนะครับอายุไขเก้าเดือนนะครับแต่โหถือว่าโหดเลยนะครับทุกคนนะ มันจะพึ่งดวงพึ่งอะไรหลายอย่างด้วยนะครับทุกคนอันนี้ยังเก็บไม่ครบเลยนะครับน้องผมเนี่ยมันไม่มีเวลาเล่นครับทุกคนก็เลยแบบ ไม่ได้แบบเล่นอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคนก็แบบมันก็เนี่ย ไอ ดี อื่นๆผมเก็บ ไอ ดี ของผมเก็บครบหมดแล้วนะฮะแต่ว่า ไอ ดี นี้ยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังแล้วกัน โอเคเดี๋ยวเราลองไปซัดดูแล้วกันนะครับทุกคน ไอดีนี้จบเพชรหนึ่งนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่า โดนกระทืบยับครับทุกคนเรียกได้ว่าโดนเตะร่วงยับเลยนะ เอา โอ้ยทำไมถอดตัวบินออกวะผมยังไม่ได้เช็คอะไรด้วยสิลืมเลย ลืมไหมเข้ามาเช็คตรงนี้อ่ะมันเขาถอดตัวบินออกไปนะ โอเคเราจะใส่กันบินดีป่าวะ ทีมมันไม่ครบอ่ะทุกคนมันขาดตัวอะไรตัวมันขาดตัวหนึ่งไปอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมขอหาตัวใส่ก่อนแล้วกันลิซึโอ้โหกากลิซึคือกากครับสำหรับผมมันทำอะไรไม่ได้เลยนะ คือกากไปเลยอ่ะลิซึ ไม่มีตัวใส่ครับทุกคนก็ต้องใส่กันบินไปแล้วกันนะ อืม กบ hyper มีกี่ตัวครับ แปดตัวนะเดี๋ยวขอดูแสงมืดก่อนเพราะว่าผมยังไม่ได้ดูแสงมืดนะ อุ้ยแสงมืดมี มีแค่ตัวเดียวอ๋อโอ้โหกูกูเออ เดี๋ยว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  ผมกดผิดผมลืมผมลืมผมลืมต้องกดตรงนี้สิแล้วก็แสงมืด อ้าว อ๋อบาล็อกเป็นเก้าดาวเนี่ยโอ้ มีแค่สองตัวป่ะทุกคน เดือนหน้าจะเอายังไงดีวะ เดือนหน้าจะเอายังไงดีวะ อืมเดือนหน้าจะน่าจะต้องตามล่าแสงมืดไอดีนี้ อืม ใช่ ต้องตามล่าครับไอดีนี้ โอเคโอ้โหทีมนี้ถือว่าโหดเลยครับทุกคน โอเคเราจะหาทีมที่ไม่ค่อยตึงมากเท่าไหร่นะครับทุกคนนะ โอ้โหทีมนี้ถือว่าโหดเหมือนกันเดี๋ยวเราลองจะตีดูแล้วกันนะครับทุกคนนะ โอเคเพราะเล็มผมนี่มันแม่งแรงจริงครับแล้วก็แบกจัดๆเลยนะครับถ้าได้อัปเกรดธาตุมาคือโอ้โหโกงเลยอะ ปล่อยตัวบินไปด้วยครับทุกคนกดคูณสองไปเลยนะครับทุกคนนะ โอเคเรามาดูกัน เป็นยังไงเป็นยังไง โอเคครับปล่อยไก่ทองไปครับ ไก่ทองเนี่ยคือตัวตัวชูโรงเลยนะครับทุกคนนะตัวชูโรงในแถวหลังเลยนะ ตัวเรียกได้ว่าตัวพลิกเกมครับถ้าปล่อยออกมาเยอะคือคือแบบพลิกเกมได้เลยนะครับไก่ทองนะ เพราะมันแบบมันมันค่อย ไก่ทองมันจะไม่ได้ damage หนักมากครับแต่มันจะแบบ มันมันแบบตีกระเด็นแล้วก็แบบเป็น damage สะสมแบบถือว่าแรงอยู่นิดนึงอะแต่ไม่ได้แรงมากแบบเหมือนแบบบาวลงบาวล็อกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนไวซูชิอะไรแบบเนี้ย แต่มันจะเป็นแบบ damage สะสมแล้วแบบเหมือนตัวป่วนอะทุกคนเหมือนตัวเกียนอะอืม แต่มันเกรียนมากครับทุกคนถึงมันจะดูเหมือนแบบทุกคนดูแบบเนี้ยเหมือนจะไก่ทองมันค่อยไม่มันเหมือนแบบไม่ค่อยมีบทบาทเท่าเอมิเลียนะทุกคนแต่มันก็ถือว่าโกงครับแบบมันแบบมันค่อยๆแบบตีทีละนิดทีละนิดไปแล้วแบบ skill มัน skill กระเด็นไงทุกคนคือแบบมีผลต่อเกมมากครับไก่ทองคือ มาตอนแรกผมผมจะไม่ตามล่าแล้วนะแต่แบบผมเห็นเขารีวิวแล้วแบบ คือสุดเลยผมต้องเติมตามล่าเลยอะไอไอดีหลักผมอะเดือนที่แล้วแล้วแม่งแบบแล้วผมเปิดไม่ได้นะทุกคนแล้วแม่งมาได้ด้วยห้าการ์ด เชี่ยคือผมเติมอุ้ยผมเติมไปผมเติมไปสุ่มไปสิบห้าครั้งทุกคน ไม่รู้ว่าเติมไปเท่าไหร่แต่สิบสุ่มไปสิบห้าครั้งสุ่มตัวไปสิบห้าครั้ง อืม ถือว่าหมดหมดเยอะเลยทุกคนหมดเยอะเลยเพราะว่ารูบี้มันแพงด้วยไงทุกคนนะ อืมมาดูครับ ไอ ดี สี่ ผมจะไหวหรือเปล่า ปล่อยตัวบินไปเลยครับผมจะเอาตัวบินไปหลอยบ้านนะตานี้ ตัวบินนี่มันกันพายุหรือมันกันอะไรวะผมอยากรู้ผมไม่เห็นแม่งสึกติดอะไรสักอย่างเลย เออแม่งแบบมันเออ เฮ้ยดูเหมือนทีมผมจะยืนไหวด้วยนะเนี่ยเฮ้ยไหวปะเนี่ยไม่น่าไหววะทุกคน ทีมผมมันยังแบบเรื่องแรกมันยังโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่กันมึงไม่กันอะไรเลยเหรอวะไอตัวบินน่ะมันไม่กันอะไรเลยเหรอ โอ้โหสภาพ โอ้ตัวบินกูร่วง น่าจะแพ้ว่ะทุกคนอู้คนนี้เกียร์ตึงมากเลยนะคนไทยนะ เฮ้ยตัวบินมันกันอะไรวะมันกันอะไรผมไม่เห็นแม่งกันอะไรได้สักอย่างเลยอะ เฮ้ยอะไรวะ เออเปล่าวะตัวบินกู กูดูดูเกียร์คนนี้ก่อน โหน่าจะมีอัปเกรดธาตุร้อยเปอร์เซ็นต์เอ้ยไม่ใช่เอ้าเขาไม่ใส่อัปเกรดธาตุหรอ อ๋อเป็นพลังโจมตีแบบตรงนี้แทน อัปเกรดธาตุนั่นไงโอ้โหแต่ผมทำไมไม่ได้วะ ถ้าได้มาน่าจะได้ใส่อัปเกรดธาตุนะตรงเนี้ย อืมโอ้ถือว่าเกียร์อู้ ถือว่าเกียร์สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับทุกคน คนนี้เกียร์โดนแน่นอนหลายชิ้นเลย เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเกียร์แป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนเดี๋ยวขอเปลี่ยนเกียร์แป๊บหนึ่ง โอเคครับมาต่อกันเลยเนี่ยและนี่คือที่ผมจะใส่นะครับเพราะมันมีพลังโจมตีแล้วก็พลังชีวิตให้ตัวมันด้วยนะครับทุกคน เพราะว่าชิ้นนี้มันก็ดีแหละทุกคนมันสำหรับตัวบินแหละแต่ว่ามันไม่มีเลือดเลยครับทุกคนมันมันไม่มีเลือดเลยนะ แต่มันก็แบบมันก็ลดความเร็วไปแล้วก็ลดอ่าลดลดแค่ความเร็วอะแต่ว่าความเร็วถือว่ามันก็ยังเร็วอยู่ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบสองเลยนะครับทุกคนโอเคแต่เราลองดูกันดิ ว่ามันจะไหวหรือเปล่า ตัวบินเขากับตัวบินเรา โอเคลองดูดิ แต่ผมมีตัวกันบินด้วยไง ตัวกันบินผมน่าจะแบบ ฟันได้อยู่นะนิดนึงน่าจะตีได้อยู่นิดนึง โอเคครับทุกคนทีมผมไม่มีตัว buff วิ่งเลยว่ะ ข้อเสียเปรียบของทีมที่ไม่มีตัว buff วิ่งก็คือเราจะ ช้ากว่าเขาไปประมาณหลายก้าวเลยนะครับทุกคนนะการดันชิดไปชิดหน้าบ้านเนี่ยมันจะเสียเปรียบเขานะครับทุกคนไม่งั้นเราต้องกดพายุไป โอเคกดไป การบินกันน้ำแข็งหรือเปล่าวะนะ น่าจะกันน้ำแข็งนะทุกคนนะ ไม่รู้เหมือนกันครับ โอเคตีไปตีไป โอ้กลัวแพ้จังวะทุกคน ผมแพ้ตัวบินมาเนี่ยตัวบินเขาตีแรงกว่าตีของผมเยอะเลยอะ โอเคสวยนึกว่าจะแพ้ซะแล้วโอ้โหชื่อบัก ชื่ออะไรเนี่ยโอ้โหดูชื่ออ่านชื่อคนนี้ดิ ลูฟอเรนด้วย โอ้โหชื่อโคตรกวน โอ้กูตีแต่คนไทยเลยวะเนี่ย เชี่ย โอ้เขามี buff วิ่งเนี่ย buff วิ่งเนี่ยมันเกรียนนะทุกคนนะคือแบบ ผมอยากได้ตัว buff วิ่งเร็วๆรัวๆเลยอ่ะ อืม โอ้โห เรียกได้ว่า max เลยนะครับทุกคนนะสำหรับตัว อานดูบีชโอเคทีมนี้ไม่มีตัวกันบินและไม่มีตัวบิน เราจะซัดไปเลยครับทุกคน อ๋อ โอเคโอเคกดไปเลยคูณสองครับ ส่วนมากผมจะกดแต่คูณสองนะถ้าไม่ใช่ดีหลักดีหลักคือผมจะกดมือนะครับทุกคนนะ โอเคเพราะว่าผมก็ชิวๆไงผมไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน จะไปซีเรียสนู่นไอดีหลักนู่น ตอนนี้ไอดีหลักผม ruby หนึ่งหมื่นเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งพันแปดแปดร้อยแล้วนะครับทุกคนนะก็จะเก็บจนไปถึงแบบเจ็ดพัน ruby โอเคเรียบร้อยครับทุกคน โอเคครับ อีกเกมหนึ่งครับทุกคนมา โอเคมาต่อเลยครับทุกคนมา กีมีธุระนิดหน่อยครับทุกคนโอเค หาแบบทีมอุ้ยดัตไม่เร็วดัตทำไมผมรีเจอแต่คนไทยยังวะ ดูดิอุ้ยคนไทยอะสี่ห้าคนติดแล้วเนี่ยโอ้โหคนนี้ไม่ไหวครับ <coughs> โอ้โหมีแต่ตึงๆเลยนี่ทองหนึ่งทองหนึ่งรีเพิ่งรีไงทุกคน ก็เลยตึงนะครับทุกคน ตึงธรรมดาเลยตึงจัดเลย โอ้โหเก้าดาวแม็ก ไหวหรือเปล่าวะไม่น่าไหวทุกคนตัวแทงเขาเยอะจัดเลย อืมโอ้โหเจอตีตึงๆเลยเหรอวะเนี่ย ไม่มีทีมแบบที่ช่องโหว่ให้ตีเลยเหรอพี่ โอเคเราตีทีมนี้แหละวัดใจกันเลยเฮ้ยเมื่อกี้คนไทยหรือคนอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกันช่างมันแล้วตีไปอย่างเดียว ตีเลยครับทุกคนโอ้โหรีหาเนี่ยเกือบหนึ่งนาทีแล้วนะไม่รู้ว่าหนึ่งนาทีสองนาทีนะ ที่ผมรีหาอยู่เนี่ย โอเคครับเขามีตัวกันบินนะครับแต่เราไม่กลัวนะครับเราพึ่งแบบตัวภาคพื้นเอาแล้วกันนะครับ โอเคเราเอาตัว เราทีมเรามีแบบตัว damage ครบครันอยู่แล้วไง มี damage ครบทุกธาตุครับทุกคนยกเว้นธาตุมืดนะอันนี้แต่ผมไม่มีธาตุมืดสักตัวเลย แสงเสริง damage สองตัวเลยครับธาตุแสงแล้วก็ธาตุไม้ damage หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ตัวยืนหนึ่งตัว ธาตุไฟ damage สองตัวเลยครับธาตุน้ำตัว damage หนึ่งแล้วก็ ตัวอ่า ตัวแท้งหนึ่งอืม โอเค น่าจะจบได้นะครับใครอยาก add เพื่อนมาก็ add มาได้นะครับทุกคน โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เราน่าจะจบบ้านได้แบบชิวๆนะครับเฮ้ยเดี๋ยวขอไปดูเกียร์เขาดิ ว่าลีกประมาณทองหนึ่งเพชรหนึ่งเนี่ยเขา อันนี้อันนี้ผมรีมาจากเพชรหนึ่งนะพวกทองหนึ่งน่าจะประมาณเพชรหนึ่งอ่ะทุกคน โอเคเดี๋ยวขอไปดูเกียร์เขาแต่ละคนกันก่อนนะครับว่ามันสุดขนาดไหนโอ้อุ้ย โอ้ โหเสียดายอัปเกรดธาตุไม่ได้โอ้โห ถือว่าใช้ได้ทุก option เลยนะครับสำหรับเอมิเลียนะ โอ้โหสุดจัดเลยครับแต่ตัวอื่นเกียร์ก็ธรรมดาครับทุกคน โอเคมาดูคนที่สองคนนี้คนไทยนะครับ อืมส่วนมากจะอุ้ยเยอะเกียร์ฟรีก็ถือว่าเยอะอยู่ครับก็ โอเคครับมาบักหำดัดครับคนนี้ โอเคอู้คนนี้ผมแพ้ว่าชนะวะชนะชนะ คนที่แพ้ผมดูครบหมดทุกคนโอ้คนที่แพ้คนนี้ดูไปแล้วเกียร์แปดดาว มาดูคนนี้โอ้โหคนนี้ เอ้ยถือว่าเกียร์แน่นอยู่นะทุกคนนะเกียร์โอ้โหเกียร์ อู้แต่เขาอุ้ยแต่ทำไมเขาใส่เกียร์แบบเนี้ย ถ้าเป็นโอ้โหเกียร์โดนแน่นอนผมแต่เขาน่าจะเอาแบบปล่อยตัวไวแหละครับเขาน่าจะชอบเอเลนนะ ถ้าเป็นผมแต่ต่อให้ชอบยังไงผมก็แบบเอาใส่ม็อบดีกว่านะครับทุกคนเพราะแบบ เราจะพึ่งพา damage ของม็อบไง ท่านผมผมใส่ม็อบดีกว่าแล้วเอาเกียร์ของอดัมเนี่ย เกียร์ไอเทียนของอดัมเนี่ยมาใส่ให้อ่า เอเลียนแทนนะครับทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็โอเคขอลาไปก่อนเด้อ